สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อังคารที่ 10 พฤศจิกายน 2563 นะครับ คุณผู้ชมอยู่กับ Money Morning ทันโลกการเงินยามเช้ากับผมดักเทริกรทิมนเทียนครับ
และนุ้ยสุตาสุธีพิเชษพันธ์ค่ะมาติดตามข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและฟังคำแนะนำจากนักวิเคราะห์เพื่อปรับพอร์ตกันค่ะ
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับนักลงทุนทั่วโลกยิ้มกันออกยิ้มกันแก้มปริเลยนะฮะเพราะว่าความเชื่อมั่นเริ่มกลับคืนมาในภาวะการลงทุนตลาดหุ้นสหรัฐดาวโจนส์นะครับพุ่งขึ้นไปกว่า
ค่ะ
800 จุดและที่สำคัญระหว่างวันนะครับดัชนีทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วย
ค่ะ
กว่า 1,400 ถึง 1,500 จุดนะครับแต่ว่าจะมีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างเป็นระยะระยะนะฮะทำให้ที่สุดแล้วปิดที่ 834 จุดไม่เพียงเท่านั้นนะครับตลาดหุ้นยุโรปก็ปิดที่ดัชนีสูงสุดในรอบ
ค่ะ
8 เดือนซึ่งสวนทางกับราคาทองคำนะครับที่ถือว่าปรับตัวลดลงมากว่า 5% ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมาจากเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับยาต้านไวรัสนะครับวัคซีนต้านโควิด -19 ที่ตอนนี้มีการทดสอบกันมาให้ผลได้อย่างน่าพอใจทีเดียว
ค่ะตลาดหุ้นทั่วโลกขานรับนะคะรวมถึงตลาดลอนดอนด้วยนะคะก็ปรับบวกขึ้นมาในรอบ3เดือนเลยทีเดียวถ้าจะไปดูในกลุ่มที่ขึ้นมาเยอะเนี่ยก็จะเป็นที่ได้รับผลประโยชน์โดยตรงสายการบินโรงแรมต่างๆนะคะธนาคารก็ปรับขึ้นมาพอสมควรแต่ว่าตรงกันข้ามในฝั่งของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอันนี้ก็แปรผันนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้อาจจะขึ้นมามากตามแนวโน้มของการ
ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
work from home กันเยอะมาช่วงนี้ก็ปรับลดลงมาค่ะ
ครับ ครับพอวัคซีนมาชัดเจนแบบนี้เรื่องของราคาน้ำมันกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่หลายคนคาดหวังกันว่าจะเริ่มฟื้นขึ้นมาเนี่ย WTI นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปรับตัวบวกขึ้นมากว่า 8.5% เหมือนกัน
ค่ะ
คาดหวังการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับเชื่อว่าการทดสอบวัคซีนที่เป็นบวกแบบนี้จะส่งผลต่อเชิงของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในระยะต่อไปตอนนี้ความเชื่อมั่นกลับคืนมาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราจะไปดูต้นเรื่องกันบ้างว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบวัคซีนซึ่งทำให้เกิดความเชื่อมั่นขึ้นมาเนี่ยมันมาจากอะไรกันบ้างนะครับทางนายแพทย์อัลเบิร์ตเบอร์ล่าประธานบริษัทไฟเซอร์ซึ่งเป็นไฟเซอร์อิงนะฮะบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่สุดของสหรัฐแล้วก็ไบโอเอ็นเทคบริษัทยาของเยอรมนีเนี่ยเขาบอกว่าผลการทดสอบวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ที่พัฒนาร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
จากการทดสอบ มีประสิทธิภาพมากกว่า 90% คุณนุ้ย ถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียวนะฮะแล้วการป้องกันไวรัสโควิด -19 ตอนนี้เองเนี่ยจากการทดสอบสำหรับผู้ที่ไม่เคยติดเชื้อให้ผลมีประสิทธิภาพอย่างมากนะครับถือว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่สำหรับวิทยาศาสตร์แล้วก็มวลมนุษยชาติถือเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับอันนี้ประธานไฟเซอร์ว่าไว้อย่างนั้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจากการทดสอบนักวิทยาศาสตร์ก็คาดหวังกันว่าอย่างน้อยๆน่าจะมีประสิทธิภาพไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
75% พอผลออกมาสัก 90% แบบนี้ความเชื่อมั่นเกิดขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ทางแอนโทนีฟอซี่ผู้อำนวยการสถาบันภูมิแพ้และโรคติดต่อแห่งชาติสหรัฐแล้วก็เป็นนายแพทย์ใหญ่ของคณะทำงานด้านการควบคุมโควิด -19 ของทำเนียบขาวเนี่ยบอกว่าวัคซีนเนี่ยจากการทดสอบถ้าเกิดว่ามีประสิทธิภาพธรรมดาแล้ว 50-60% นะฮะก็ถือว่ายอมรับได้แล้วแต่ว่าครั้งนี้ให้ผลสูงอย่างมากดังนั้นเองนะครับไฟเซอร์เขาเตรียมยื่นจดทะเบียนวัคซีนต้านไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ต่อสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐหรือว่า FDA ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับคาดว่าจะมีการผลิตวัคซีน 50 ล้านโดสภายในปีนี้และ 1,300 ล้านโดสในปีหน้าขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับปัจจุบันอยู่นี้นะฮะมีการทวิตข้อความด้วยบอกว่าหุ้นพุ่งขึ้นอย่างมากวัคซีนจะออกมาในเร็วๆนี้ซึ่งมีประสิทธิภาพถึง 90% นี่ถือเป็นข่าวดีอย่างมากนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้เองเนี่ยเรื่องความเคลื่อนไหวของราคาอยากจะเน้นถึงเรื่องของราคาทองคำเพราะว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับอานิสงส์โดยตรง
ค่ะ
ในช่วงที่มีโควิดนะครับเราจำกันได้พุ่งทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์แต่ว่าตอนนี้ทดสอบใกล้ 1,850 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ลงแล้วนะฮะร่วงลงมานะครับแล้วก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามเพราะว่าราคาทองคำมันจะผกผันต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจการที่เศรษฐกิจน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้จากความเชื่อมั่นเรื่องของวัคซีนตัวนี้ทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอาจจะลดทอนความจำเป็นลงไปนะครับทำให้ราคาร่วงลงในปัจจุบันนั่นเอง
ค่ะร่วงลงมาประมาณ 5% นะคะสำหรับราคาทองคำนะคะนี่เป็นปัจจัยหนุนหลักๆเลยที่ทำให้เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกขานรับทั้งความมั่นใจนะคะจากเรื่องของการผลิตวัคซีนแล้วก็ตอบรับการเรียกว่ากำลังจะได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะคะอย่างเป็นทางการสำหรับโจไบเดนอีกด้วยนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเราจะมาดูว่าเรื่องของการขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของโจไบเดนจะส่งผลอย่างไรกันบ้างนะคะท่าทีของแต่ละประเทศก็ทยอยส่งสารแสดงความยินดีไปยังว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่รวมถึงนายกของเราด้วยนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะท่านได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่โจไบเดนเนี่ยก็กำลังเป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่นะคะว่าท่านได้ส่งสารแสดงความยินดีไปยังนายโจไบเดนแล้วนะคะและพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่มีมาอย่างยาวนานกว่า200ปีคาดว่าจะกระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นมีมิตรไมตรีแบบในอดีตเสมอมาค่ะโดยนายกสั่งเตรียมการไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะโดยกระทรวงการต่างประเทศจะต้องดำเนินการหารือกันกับรัฐบาลใหม่ของสหรัฐอเมริกาด้วยส่วนทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์บอกว่าถ้าจะไปดูนโยบายหาเสียงของโจไบเดนเนี่ยมีอยู่2เรื่องสำคัญคือนโยบายด้านภาษีกับนโยบายการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำมองว่าเป็นข้อดีค่ะที่ไทยจะได้ประโยชน์จะส่งผลให้นักลงทุนย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศในภูมิภาคอื่นๆรวมถึงไทยของเราด้วยส่วนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็บอกว่าโจไบเดนเนี่ยให้ความสำคัญกับการเจรจาทางการค้าในรูปแบบพหุภาคีมากขึ้นเช่นองค์การการค้าโลกนะคะก็รอติดตามอยู่การตัดสินใจกลับเข้ามาเจรจาความตกลงที่หุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือ
ครับ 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 ครับ
CPTPP หรือว่าข้อตกลงการค้าเสรี FTA ใหม่ๆอาจจะนำเอาเงื่อนไขเช่นเรื่องสิ่งแวดล้อมแรงงานสิทธิมนุษยชนเรื่องทรัพย์สินทางปัญญามาเจรจาต่อรองมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ที่สำคัญมองว่านโยบายการค้าที่ผ่อนคลายมากขึ้นจะทำให้บรรยากาศการค้าและเศรษฐกิจโลกดีขึ้นนะคะทำให้การส่งออกเนี่ยที่เราจะส่งออกไปยังจีนก็น่าจะดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ครับ บรรยากาศการค้าที่ผ่อนคลายมันไม่ใช่แค่การค้าระหว่างไทยกับสหรัฐโดยตรงเท่านั้นนะครับเพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยเดิมทีกับนโยบายการค้าที่กดดันจีน
ค่ะ
ทำให้ไทยซึ่งผลิตสินค้าที่เป็นวัตถุดิบสำคัญนะครับใน supply chain ห่วงโซ่การผลิตไปยังจีนเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วย
ค่ะ
พอการค้ามันผ่อนคลายลงแบบนี้แน่นอนว่าเป็นบรรยากาศที่ดีต่อภาคการค้าการลงทุนทั่วโลกรวมถึงไทยนะครับนอกจากนี้เองเรื่องของพื้นที่ EEC อันนี้น่าสนใจนะครับน่าจะเป็นจุดที่ใช้ในการดึงดูดบรรดานักลงทุนจากสหรัฐด้วยก่อนหน้านี้เองก็มีข่าวนะครับเรื่องของเทสลาที่มีการพูดคุยกับทาง
ค่ะ
BOI สนใจที่เข้ามาลงทุนในไทยพื้นที่ที่ดินต่างๆภายในประเทศของเราก็มีโอกาสที่ราคาเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับกระทรวงการคลังก็ประเมินราคาที่ดินรอบใหม่ในปี 65 EEC เนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 10% ทีเดียวนะครับคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านบอกว่าตอนนี้มอบหมายกรมธนารักษ์นะฮะทบทวนการประเมินราคาที่ดินรอบใหม่ที่จะประกาศใช้ปี 65 เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มขึ้นมากมายนะครับต้องนำองค์ประกอบทั้งหมดนะฮะมาพิจารณาในการปรับราคาประเมินให้ครบบางพื้นที่มีความเจริญสูงศูนย์การค้ารถไฟฟ้ามอเตอร์เวย์ดังนั้นการประเมินราคาเนี่ยต้องให้ใกล้เคียงกับราคาที่มีการซื้อขายจริงด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่คุณยุทธนาหยิมการุณอธิบดีกรมธนารักษ์ท่านบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งแหละฮะการประเมินราคาที่ดินทั่วประเทศรอบใหม่ จะประกาศใช้ในปี 65 อย่างน้อยๆให้ผ่านปี 63-64 ไปก่อนนะครับช่วงนี้ยังเจอโควิดกันอยู่นะฮะที่จะประกาศใช้ในปี 65 เนี่ยจะรวมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของภาครัฐเข้าไปส่งผลให้การประเมินราคาทั่วประเทศเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะพื้นที่สำคัญจุดยุทธศาสตร์ของประเทศนั่นก็คือ EEC โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกแล้วก็พื้นที่โดยรอบซึ่งคาดว่าราคาประเมินที่ดินในส่วนนี้จะปรับเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 10% ขณะนี้นะครับพบว่ามีบรรดานายทุนนะฮะเข้าไปกว้านซื้อที่ดินในบริเวณ EEC ไว้เกือบหมดแล้วด้วยนะฮะดังนั้นเองต้องมีการปรับราคาประเมินให้มีการสอดคล้องด้วยขณะที่พื้นที่ย่านสำคัญสำคัญเช่นสีลมคาดว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันแต่ก็คงไม่มากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีราคาการปรับไปก่อนหน้านี้แล้วส่วนพื้นที่ที่อยู่ใกล้โครงการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆก็จะมีการปรับราคาประเมินเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องปรับให้สอดคล้องกับความเป็นจริงเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ถ้าเกิดมีรถไฟฟ้ามีการพัฒนาสาธารณูปโภคนะครับมีมอเตอร์เวย์ไปเนี่ยก็เป็นเม็ดเงินทุนต่างๆที่ภาครัฐต้องใส่เข้าไป
ค่ะ
การปรับราคาประเมินก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดเก็บภาษีเรื่องของจัดการสาธารณูปโภคต่างให้สอดคล้องความเป็นจริงด้วย
ค่ะซึ่งการประเมินราคาที่ดินเขาจัดทำตั้งแต่ปีที่แล้วเพียงแต่ว่าเลื่อนการบังคับใช้ออกไปเพราะว่าอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องของการเสียภาษีที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเวลาที่มีสถานการณ์หลายๆอย่างด้านเศรษฐกิจที่เป็นปัจจัยลบอยู่ณขณะนี้ด้วยนะคะส่วนสุดสัปดาห์นี้ค่ะเราจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวงานมหกรรมการเงินที่หาดใหญ่กันนะคะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
13-15 พฤศจิกายนนี้นะคะ จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราขึ้นเหนือกันใช่ไหมคะ
ครับ
สุดสัปดาห์นี้ไปเจอกันได้ที่หาดใหญ่เลยนะคะด้วยคุณภาคณีวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานจัดงานร่วมมหกรรมการเงิน Money Expo เปิดเผยถึงการจัดงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ 10 Money Expo หาดใหญ่ 2020 ที่วารสารการเงินธนาคารจะจัดขึ้น 13-15 พฤศจิกายนนี้ สถานที่คือหาดใหญ่ฮอลล์เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะโดยสถาบันการเงินนะคะธนาคารเตรียมพร้อมแคมเปญพิเศษในรอบปีค่ะเงื่อนไขดีที่สุดแน่นอนนะคะทั้งอัตราดอกเบี้ยต่ำที่สุดผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดอย่างเช่นสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ย 0% นาน 3 เดือนอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความสนใจกันทุกๆครั้งที่เราจัดงานเลยนะคะสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย
ครับ
3 ปีแรก 2.5% นาน 3 ปีมีทรัพย์ NPA ที่ลดกระหน่ำถึง 50% นะคะสินเชื่อ SME 3% 2 ปีมีสินเชื่อ SME Startup อัตราดอกเบี้ย 1.07% ในปีแรกสินเชื่อบุคคลอัตราดอกเบี้ย 0% มีเงินฝากอัตราดอกเบี้ย 2% ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีสินเชื่อรถยนต์ดอกเบี้ยในอัตรา 0.19% ซื้อประกันชีวิตเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นนะคะรับฟรี gift voucher 100,000 บาทลุ้นรับ iPhone 11 Pro หรือว่าทองคำแท่ง 1 บาทก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละผู้จัดงานด้วยนะคะส่วนผู้ชมงานนะคะคราวนี้ก็สามารถไปเที่ยวชมงานได้ทั้งแบบออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ค่ะที่แพลตฟอร์ม
ครับ
moneyexpoonline.com นะคะสามารถไปลงทะเบียนก่อนได้นะคะที่แพลตฟอร์มนี้นั่นเองนะคะและอีกหนึ่งงานที่มีความน่าสนใจภายในงานนี้หนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือการสัมมนาค่ะในรูปแบบไลฟ์สดนะคะเข้ากับยุค
ครับ อืม
New Normal แบบนี้ค่ะเป็นงานสัมมนาในวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนนะคะหัวข้อเปิดชุดหุ้นเงินดีทำกำไรสวนกระแสแหมช่วงนี้หุ้นกำลังขึ้นด้วยนะคะต้องฟังกันให้ได้เพราะว่าเป็นงานสัมมนาฟรีนะคะโดยวิทยากรคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์
ครับ
ASL จำกัดสามารถรับชมผ่านทางแฟนเพจ Money and Banking TV และการเงินธนาคารได้อีกด้วยค่ะ
13-15 พฤศจิกายนนะครับพี่น้องภาคใต้อยากย้ำกันว่าสำคัญเลยนะครับช่วงนี้เองเรื่องของสภาพเศรษฐกิจอาจจะต้องการเม็ดเงินไปหมุนเวียนสภาพคล่องงานนี้งานเดียวตอบโจทย์นะครับหรือว่าคนต้องการซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ๆก็สามารถใช้เวทีแห่งนี้นะครับเตรียมเอกสารให้พร้อมนะฮะเดินไปที่งานสำรวจกันเลยธนาคารไหนตรงโจทย์กับเรามากที่สุดครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนำมาฝากกันนะคะเดี๋ยวไปเจอกันได้สุดสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าช่วงนี้ไปพักกันก่อนครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาดูกันตลาดหุ้นเมื่อวานขึ้นแรงขนาดนี้วันนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะเดี๋ยวกลับมาฟังนักวิเคราะห์กันค่ะ
เมื่อวานนี้หุ้นไทยยังทะยานต่อเนื่องนะครับบวกขึ้นมากว่า 25 จุดนะครับปิดตลาดที่ประมาณ 1,285 จุดขณะที่ภาพรวมตลาดหุ้นทั่วโลกเมื่อคืนนี้นะครับถือว่ารับอานิสงส์อย่างเต็มๆเลยกับข่าวคราวของทางไฟเซอร์เรื่องผลการทดสอบนะครับไวรัสวัคซีนที่ใช้ป้องกันไวรัสโควิด -19 นะครับดังนั้นเองมุมมองการลงทุนวันนี้จะมีทิศทางอย่างไรเราตรวจสอบกับทางคุณวิกิต จิรวรรณรัตน์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับประเมินโมเมนตัมหุ้นไทยวันนี้มีโอกาสไปต่อได้ไหมครับ
วันนี้บวกตามตลาดหุ้นในต่างประเทศแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าการบวกเนี่ยก็ระหว่างเทรดอาจจะลดช่วงบวกลงมาบ้างนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะซึ่งถ้าเราสังเกตในเรื่องของตัว
ครับ
sector rotation รอบนี้เนี่ยต่อให้ไม่มีข่าววัคซีนนะครับ ผมเริ่มสังเกตเห็นหุ้นในกลุ่มวัฏจักรที่เป็นประเภท value play
อ่าฮะ
นะไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นนะครับโรงแรมสายการบิน
ครับ
โรงพยาบาลเนี่ยมันเริ่มมีโฟซื้อมาต่อเนื่อง 3-4 วันก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งวันนี้แน่นอนนะพอได้ข่าวในเรื่องของความคืบหน้าวัคซีนโควิด
ครับ
-19 ตรงนี้เนี่ย หุ้นในกลุ่มเหล่านี้วันนี้จะขึ้นต่อแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโรงกลั่นซึ่งก็จะเริ่มทยอยประกาศในเรื่องของตัวผลการดำเนินงานด้วยนะครับและหลายตัวที่ออกมาเนี่ยก็ดีนะครับไม่ได้แย่ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว
อืม
โรงกลั่นอย่างไทยออยล์ IRPC บางจาก เอสโซ SPRC นะเพราะว่าถ้าเริ่มมีการเดินทางได้นะท่องเที่ยวได้เนี่ย
ค่ะ
demand ของน้ำมันสำเร็จรูปพวกนี้ก็จะกลับมาโรงแรมนี้แน่นอนนะครับสายการบินอันนี้ชัวร์ติงนะครับแล้วก็โรงพยาบาล
ครับ
เนี่ยเด่นๆหน่อยก็คงจะเป็นอย่าง BDMS นะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ตัวของ BH นะก็ด้วยวัคซีนเนี่ยถ้ามาจริงเนี่ยก็น่าจะหนุนกำไรเนี่ยโตแรงแน่นะครับเพราะว่าคนก็จะเริ่มไปฉีดวัคซีนเข้ารับบริการอะไรก็ว่ากันไปนะตลอดจนหุ้นเชื่อมโยงกับกิจการทางเศรษฐกิจนะฮะก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกตัวลักษณะของ
อืม ครับ
forwarder freight forwarder ส่งออกทั้งหลายนะครับซึ่งกิจกรรมของเศรษฐกิจโลกถ้ามันฟื้นตัวแบบนี้หุ้นเด่นนะฮะรอบนี้เนี่ยเราเห็นในตัวอย่างเรือตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยลอยขึ้นมาเยอะมากอย่าง RCL นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว demand ตู้คอนเทนเนอร์ก็เยอะมากทำให้ตอนนี้ตัวของ supply ตู้เนี่ยค่อนข้าง shortage นะหุ้นที่น่าจะได้ประโยชน์ในรอบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น
อืม
IPO น้องใหม่อย่างตัว Leo นะครับก็วันนี้ก็คงจะแนะนำอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะที่เป็นหุ้นในกลุ่มที่เชื่อมโยงกับไอตัว
ครับ
activity ของเศรษฐกิจโลกนะก็แนะนำเป็นอย่างตัว
ค่ะ
Leo ก็ได้นะครับ
อาทีนี้ถ้าดูบางปัจจัยอย่างเช่นการเลือกตั้งสหรัฐที่แม้ว่าจะ
ครับ
ครับ
เลือกตั้งเสร็จไปแล้วแต่ว่าทรัมป์เองก็ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยยอมรับผลการเลือกตั้งสักเท่าไหร่ตรงนี้จะเป็นตัวที่ฉุดรั้งตลาดบ้างไหมคะ
คงระยะสั้นคงยังไม่ได้มีอิทธิพลมากนะครับแต่ว่าในระยะกลางเนี่ยก็คือเดือนธันวามกราจะต้องตามกันดูนะก็ยังไม่รู้ครับว่าก่อนการขึ้นรับตำแหน่งสาบานตนในวันที่
อืม
20 มกราเนี่ยระหว่างนี้นะผลการเลือกตั้งที่จะมีการรับรองอย่างเป็นทางการจะมีอะไรที่สะดุดล่าช้าหรือเปล่านะครับแล้วก็แน่นอนว่าการฟอร์มรัฐบาลเนี่ยคงทำได้ไม่เร็วในฝั่งอเมริกานะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย นโยบายต่างๆคงขับเคลื่อนไม่ได้ง่ายและไม่ได้เร็วนะครับประเด็นตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องตามกันในช่วงประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือน2เดือนข้างหน้าแต่ณตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับอาจจะ
อืม
ครับ
ยังไม่ได้ให้น้ำหนักมากนักครับ
ค่ะ
ครับคุณวิกิตครับจากทางที่ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายก็มองกันนะครับว่าจุดสิ้นสุดของวงจรขาลงของตลาดหุ้นไทยรวมถึงทั่วโลกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อวัคซีนมีความชัดเจนหรือเริ่มเดินหน้าขึ้นมาตอนนี้พอจะระบุได้หรือยังครับว่าภาพรวมของตลาดหุ้นหรือว่าการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์การลงทุนในจุดนี้เองเนี่ยถึงจุดต่ำสุดแล้วก็ผ่านพ้นช่วงนั้นไปแล้วจะกลับเข้าไปสู่วัฏจักรขาขึ้นแล้วหรือยังฮะตรงนี้ฮะ
วัฏจักรขาขึ้นเนี่ยเราต้องดูอัตราเร่งตัวของเศรษฐกิจโลกโดยรวมนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
เราเห็นแล้วว่าดัชนีภาคการผลิตส่วนใหญ่เริ่มฟื้นตัวดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งถ้ายังดีต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันจะทำให้ภาคการส่งออกของเราเนี่ยกลับมาเป็นบวกได้หลังจากติดลบกันมาสักพักหนึ่งอาจจะติดลบน้อยกว่าที่คาดนะครับอันนี้แน่นอนว่าถ้าดีขึ้นดีต่อเศรษฐกิจไทยและตลาดหุ้นแน่นอนว่ามันผ่านจุดต่ำสุด
ครับ ครับ
สิ่งสำคัญก็คือภาคการท่องเที่ยวและบริการถ้ากลับมาได้จริงตรงนี้ก็เป็นสัดส่วนรายได้ของ GDP ไม่น้อยกว่าประมาณสัก1 ใน 4นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใหญ่พอสมควรถ้ากลับมาได้จริงตรงนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยผ่านจุดต่ำสุดเช่นเดียวกันนะก็มีลุ้นครับกับในเรื่องของการผ่านจุดต่ำสุดของตลาดหุ้นไทยนะก็เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจโดยรวมครับที่เราเริ่มเห็นสัญญาณดีขึ้นตามลำดับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจโลก
ครับ ครับ ครับ
นะภาคบริการที่น่าจะมีหวังกลับมาในการบริโภคในประเทศก็ยังพอไปได้ครับเพราะว่ารัฐบาลเองก็ใช้ในเรื่องของตัวเม็ดเงินในการกระตุ้นเยอะพอสมควรในรอบนี้ก็หวังว่าเราน่าจะได้เห็นตลาดหุ้นที่ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ
ครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับคุณวิกิตครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นั่นแหละครับถือเป็นจุดเริ่มต้นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่สร้างฝันร้ายให้กับภาพรวมทั่วโลกมาแล้วจากเรื่องของโควิดนะครับตอนนี้เองการทดสอบวัคซีนก็เป็นผลดีเรื่องของประธานาธิบดีท่านใหม่ที่จะเข้ามาบริหารเศรษฐกิจ
ค่ะ
แล้วก็เดินหน้านะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาฟื้นเศรษฐกิจจากโควิดเนี่ยก็เริ่มเดินหน้าขึ้นมาแล้วด้วย
ค่ะคุณวิกิตบอกไปต่อแน่นอนวันนี้แต่ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะส่วนช่วงนี้ค่ะเราจะพักกันก่อนอีกครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เราพูดกันถึงเรื่อง
ครับ ครับ
EEC ไปแล้วนะคะพื้นที่สำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของบ้านเราค่ะแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยก็ต้องมีการสนับสนุนเรื่องของนวัตกรรมต่างๆอีกด้วยนะคะช่วงหน้าเราจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจนี้มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
ครับ อืม
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูความร่วมมือนะคะของหน่วยงานอย่างปตท.ค่ะที่ร่วมกับพันธมิตรนั่นก็คือสวทช.
ครับ
สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะเขาร่วมกันค่ะที่จะวางแผนแล้วก็พัฒนาพื้นที่วังจันทร์วัลเล่
ครับ
เป็นพื้นที่ที่จะผลักดันนะคะเรื่องของการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมค่ะให้คนไทยของเราเนี่ยเหมือนมีความสามารถในการแข่งขันด้านนี้มากยิ่งขึ้นผลักดันการพัฒนาพื้นที่
อืม
EEC อันนี้เป็นตัวที่เรามีความหวังเลยนะคะว่าจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของบ้านเราในอนาคตนี้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีรายละเอียดความร่วมมือที่น่าสนใจนี้มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ
ใช่
หากพูดถึงเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC รัฐบาลมีนโยบายยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของไทย รวมถึงส่งเสริมให้เกิดการวิจัย และพัฒนานวัตกรรม ช่วยให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ ภายใต้ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนประเทศ สู่ไทยแลนด์ 4.0 โดยประกาศเขตส่งเสริมขึ้น เพื่อช่วยขับเคลื่อนพื้นที่ EEC ให้บรรลุผลตามเป้าหมาย หนึ่งในนั้นคือ เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EECI ระบบนิเวศนวัตกรรมชั้นนำระดับโลก เป็นโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่และสมบูรณ์ รองรับการทำวิจัย และพัฒนาต่อยอดสู่การใช้งานจริง วังจันทร์วัลเล่ตั้งอยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 344 บ้านบึงแกรง กิโลเมตรที่ 66 ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง บนพื้นที่ 3,454 ไร่ ปตท.ได้พัฒนาพื้นที่วังจันทร์วัลเล่เพื่อเป็นฐานที่ตั้งสำคัญของเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ในการยกระดับขีดความสามารถการวิจัย พัฒนา และนวัตกรรมให้แก่ทุกภาคส่วนของประเทศ และรองรับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ ตามแผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อให้ประเทศไทยสามารถสร้างห่วงโซ่มูลค่าทางเศรษฐกิจ ทั้งภาคอุตสาหกรรม ภาคเกษตร และภาคบริการ กระจายผลประโยชน์จากการพัฒนา ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำ และนำไปสู่การเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกภาคส่วนของประเทศ
โดยในพื้นที่นี้นะครับ ก็มีการจัดตั้งหลายอย่างที่ เพื่อให้เป็นแพลตฟอร์มของ ภาคธุรกิจและก็สตาร์ทอัพทั้งหลายนะครับในการที่จะพัฒนานวัตกรรมและก็เทคโนโลยีของตนเองนะครับ
การพัฒนาพื้นที่วังจันทร์วัลเล่ในรูปแบบ Smart Natural Innovation Platform เพื่อรองรับงานวิจัยและนวัตกรรม แบ่งออกเป็น 3 โซนได้แก่ พื้นที่เพื่อการศึกษา Education Zone การพัฒนาพื้นที่เพื่อการศึกษาและการเรียนรู้ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้การวิจัย การสร้างนวัตกรรม การสร้างความร่วมมือทางด้านงานวิจัยในพื้นที่ ซึ่งมีพื้นที่ที่พัฒนาแล้ว ได้แก่ สถาบันวิทยาสิริเมธี โรงเรียนกำเนิดวิทย์ และศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ พื้นที่เพื่อการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม Innovation Zone พื้นที่ที่จะพัฒนาเป็นศูนย์วิจัยพัฒนาและนวัตกรรม หรือ Smart Natural Innovation Platform เพื่อยกระดับความสามารถด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และนวัตกรรมแบบก้าวกระโดด โดยออกแบบโครงสร้างพื้นฐานและบริการไว้อย่างครบวงจร พื้นที่อำนวยความสะดวกที่พักอาศัยและสันทนาการ Community Zone พื้นที่ที่จะพัฒนาให้เป็นพื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัยและสันทนาการ รองรับความเป็นอยู่ของนักวิจัยและครอบครัว นักเรียน นักศึกษา และผู้ประกอบการที่ทำงานในพื้นที่วังจันทร์วัลเล่ ได้แก่โรงเรียนนานาชาติ โรงแรม และที่พักอาศัย ศูนย์การค้าและนันทนาการ
นั่นแหละครับสุดยอดเลยนะฮะเมืองแห่งอนาคตรองรับการเติบโตของพื้นที่ EEC คุณนี้ดูแล้วอยากไปทำงานไหม <laughs> ไปเรียนก็ได้
โอ้โห คือไปเรียนก็ได้นะคือที่นี่เนี่ยเป็นที่หนึ่งที่บ่มเพาะน้องๆนะคะที่มีความรู้นะคะ
ครับ อืม
มีความสามารถหรือว่าสนใจเรื่องของนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญเลยที่จะคิดค้นพัฒนานวัตกรรมที่จะไปเสริมกับการพัฒนาพื้นที่
อืม ครับ ครับ
EEC ของเราด้วย
ใช่แล้วก็เมล็ดพันธุ์เหล่านี้นี่แหละจะเติบโตขึ้นมานะครับกลายเป็นบุคลากรสำคัญของประเทศรองรับการเติบโตนะครับในเชิงของพื้นที่สำคัญด้านเศรษฐกิจของประเทศไทย EEC นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงท้ายของรายการวันนี้นะคะ แล้วก็นี่คือทั้งหมดค่ะ ข่าวสารที่นำมาฝากกันวันนี้ติดตามกันต่อนะว่าตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรตลอดทั้งวันด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนรายการต่อไปค่ะคุณผู้ชมรับชม Pop News Daily ค่ะ
เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ